ที่จะดำเนินการได้ในกรอบของกฎหมายนะครับซึ่งอยู่ที่ศาลฮะศาลจะใช้มาตราไหนแต่ที่แน่ละเมิดอำนาจศาลศาลจำคุกได้ไม่เกิน6เดือน นะครับเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ไหมทักษิณจะไปติดคุกอีกรอบหนึ่งถึงขั้น8ปีนั่นหมายความว่าก็อยู่ที่ศาลศาลจะพิจารณาอย่างไรเพราะเป็นอำนาจของศาลที่กระทำการในพระปรมาภิไธย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษิณนะครับเรื่องของทักษิณตอนนี้ก็ไต่สวนเรื่องของชั้น14เป็นที่เรียบร้อย นะครับเรื่องของ112ก็ศาลนัดตัดสินเรื่องชั้น14ศาลก็นัดตัดสินแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือศาลนัดไม่ว่าจะเป็นเรือนจำไม่ว่าจะเป็นทักษิณไปศาลด้วย
ส่วนคุณทักษิณเนี่ยเมื่อกลับไป
อืม
ผมเชื่อว่าไม่ใช่กลับไป1 ปี
อืม
ตอนนี้นะเท่าที่ไปฟังคำพิพากษาเพราะว่า
อืม อ๋อทำไมคะ
ในการไต่สวนเนี่ยเหมือนจะมีปรากฏข้อเท็จจริงว่าคุณทักษิณไม่ได้ติด
อืม อืม
เพราะในประกาศพระราชการบอกแล้วติดไป10 วัน
อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งติดไป10 วันเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ10 วัน
อืม
นะครับหรือถูกจำอยู่10 วัน
อืม
นะฮะถ้าจำอยู่10 วันเนี่ยนะฮะจะจำที่โรงพยาบาลนะฮะหรือจำที่เรือนจำก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ถ้าศาลชี้ว่าคุณทักษิณไม่เคยต้องโทษจำคุกเลยคุณทักษิณก็จะโดน8
อืม
ปีเต็มเพราะเงื่อนไขการได้รับพระราชทานอภัยโทษมันมาจากเงื่อนไขที่บอก
อืม อืม
ติดมาแล้ว10 วันแล้วได้ขอพระราชทาน เพราะว่าในเงื่อนไขของกฎหมายอภัยโทษเนี่ย
อืม
การที่จะอภัยโทษลดโทษให้เนี่ยนะครับต้องติดก่อน เอาประเด็นนี้คือไม่ติด
อ๋อ
พอไม่ติดเนี่ยคำสั่งศาลจะมีผลกลับไปที่8
ค่ะ อ๋อ
ปี นะครับซึ่งกระบวนการประกาศพระบรมราชโองการเนี่ย
อืม
ซึ่งโดยถ้าราชทัณฑ์จะทำให้ถูกต้องราชทัณฑ์ต้องทูลเกล้าเพื่อขอ
อืม
ยกเลิกเหมือนกับที่
อืม
ยกเลิกเรื่องประกาศสมณศักดิ์นะฮะนั่นแหละฮะ
อ่าอ่าอ่าโอ้นี่แสดงว่าก็คุณทักษิณเองก็มีโอกาสที่แทนที่จะได้ติดคุก1 ปีเนี่ยดีไม่ดีมีความเสี่ยงอาจจะต้องกลับไปติดคุกในโทษเดิมคือ8 ปี
ใช่แล้วคดีมันจะตามมาพลุงพลังตามมาเป็นแถว
อืมอืม
เพราะว่าไอ้กรณีของประกาศพระบรมราชโองการที่ออกว่าติดคุก10 ปีเนี่ย
ค่ะ
นะในความเห็นผมแล้วผมก็ได้คุยกับ
อืม
พรรคพวกที่เป็นผู้พิพากษาบางคน
อืม
นะ ผมมองเห็นว่าไอ้การที่ไปบอกว่าติดคุก10 ปีแล้วไม่ได้ติดเนี่ย
อืม
มันเป็นการหลอกลวงพระเจ้าแผ่นดิน
อืมอืม
นะฮะเป็นการหลอกนะเมื่อเป็นการหลอกลวงพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย
โทษหนัก
ผลก็คือมันก็คือการไม่เคารพแหละเป็นการหมิ่นดูหมิ่นพระองค์ท่าน
อืมอืม ค่ะค่ะ
ซึ่งก็จะเข้ามาตรา112 ซึ่งหมายความว่ากระบวนการที่ทำเรื่องทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม อืม
นะครับรวมทั้งตัวคุณทักษิณเองด้วยเนี่ย
อืม
นะครับก็จะมีผล
ค่ะ
กับเรื่องของมาตรา112ด้วย นะซึ่งตอนนั้นมีเป็นแถวเลยฮะอาจารย์ผู้ใหญ่ที่เป็นรองนายกนายกรับของผู้ราชการนะถ้ามีคนดำเนินการก็จะเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ อืม อืมอืม อืมอืม อืม ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนแรกเลย โพสต์ไปประกาศไปว่า ไม่ต้องคุยกับเขมรยึดพนมเปญเท่านั้น ใช่ไหมโอ้ยบางคนก็ชอบใจบางคนก็ไม่ชอบใจก็โอเคก็แล้วแต่ เพราะแต่ละคนนะมันอยู่บนพื้นฐานไม่เหมือนกัน ผมเองเนี่ยผ่านการรบการต่อสู้ในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่นาแก่จนเขาเรียกขานว่าวีรบุรุษนะครับ โอเค นะ การรบสมัยนู้น
ที่แกนนำรัฐบาล จ้องแต่จะเฉือนแผ่นดินให้เขมร ส่วนแกนนำฝ่ายค้านก็จ้องแต่จะเอาอธิปไตยให้ประเทศอื่น แต่กลายเป็นว่าการที่เป็นฝ่ายค้านกับเป็นฝ่ายรัฐบาลเป็นเพียงแค่ชื่อ แต่ในทางปฏิบัติกลายเป็นทางเดียวกันเฉยเลย กรณีเกาะกูดที่พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะแบ่งผลประโยชน์ร่วมกับกัมพูชา ทั้งที่มีหลักฐานเด่นชัดแล้วว่าเกาะกูดเป็นสมบัติของประเทศไทยโดยที่ไม่จำเป็นต้องชี้แจงแล้วครับ ส่วนพรรคส้ม ก็ไม่ออกมาพูดอะไรในเรื่องนี้ ไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของชาติเลย แม้แต่ที่สปก.ที่จะทำให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ พื้นที่ป่าหายไปก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่จะช่วยรักษาป่า
พวกเราขอข้ามเขตเข้าไปรักษาตัวที่ประเทศไทยได้ไหม
ตอนนี้ไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวเขาเรียกหมอให้จัด
คนกัมพูชาใช่ไหม แต่หมอจะรักษาให้เอง
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
ประชาชนไทยกับประชาชนเขมรต้องไม่เกลียดกัน แต่ประชาชนไทยและประชาชนเขมรมีสิทธิ์ที่จะเกลียดผู้นำ ประชาชนเขมรมีสิทธิ์ที่จะจัดการฮุนเซน ประชาชนไทยก็ต้องมีสิทธิ์จัดการระบอบทักษิณครับ เชิญชวนพี่น้องชาวเขมรลุกขึ้นเหมือนคนไทย ลุกขึ้นพี่น้อง ชวนเขมรลุกขึ้นให้ประชาชนไทยและประชาชนเขมรอนาคตเราต้องรักกัน แต่ก่อนจะรักกันได้ พี่น้องประชาชนเขมรต้องล้มระบอบฮุนเซนให้ได้ และประ
นักวิเคราะห์นะครับก็มีการวิเคราะห์ว่าทักษิณเนี่ย ถ้าพลาดงานนี้เนี่ย ไม่ใช่จำคุก1ปีนะครับต้องกลับไปติดคุก8ปีนะครับเพราะเงื่อนไขการรับพระราชทานอภัยโทษ จะต้อง จำคุกนะครับอย่างน้อย8ปี ขอไปฮะจำคุกอย่างน้อย10วัน พอจำคุกอย่างน้อย10วันทักษิณไม่ได้จำคุกนั่นหมายความว่าการได้รับพระราชทานอภัยโทษ ก็เป็นอันสิ้นสุดลงนะครับก็เป็นความเชื่อของทางฝั่งนักวิเคราะห์ ในขณะที่เรื่องของ 112 นะครับทักษิณมั่นหน้ามั่นโหนกนะครับมากว่า จะชนะ แล้วก็จากพยาน 20 ปากคัดเหลือเพียง 2 ปากนะครับแล้วก็ขอยุติ ไม่ทำการไต่สวนเพิ่มเติมนะครับเพราะเชื่อว่าคดีนี้เขาชนะแน่นอนและในการไต่สวนแต่ละครั้งก็พา สมชายวงศ์สวัสดิ์ ซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับเป็นผู้พิพากษาเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับเข้ามาทำการรับฟังโดยตลอด เป็นไปได้ไหม นะครับที่อาจารย์ท่านบอกนะบอกว่าทักษิณต้องกลับไปติดคุก8 ปี นะครับมีความเป็นไปได้ นะครับเพราะว่า ติดด้วยเงื่อนไขไม่ได้จำคุกตั้งแต่ต้นคือ10 วัน พอไม่ได้จำคุก10 วัน โอกาสเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษจึงไม่สมบูรณ์ทักษิณก็มีโอกาสจำเป็นจะต้อง ไปติดคุกอีกรอบหนึ่งถามว่าใครจะเป็นคนตัดสิน นะครับในคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกำลังไต่สวนตอนนี้เป็นกระบวนการไต่สวนนะครับ ไต่สวนเสร็จแล้วจบแล้วรอเพียงคำพิพากษาเท่านั้น ประเด็นที่น่าสนใจคือ การตัดสินรอบนี้เนี่ย ศาลมีอำนาจเรื่องของการละเมิดอำนาจศาล ว่ามีการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่และใครเป็นผู้กระทำความผิดในการละเมิดอำนาจศาล ถ้าอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับเกี่ยวข้อง และเป็นผู้ละเมิดอำนาจศาล นะครับศาลก็จะมีบทลงโทษทันทีนะครับซึ่งก็มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน6 เดือน ในขณะที่ทักษิณชินวัตรได้กระทำการละเมิดไหมถ้าไม่ได้กระทำการละเมิด นะครับเป็นเจ้าที่ละเมิดแล้วยังไม่ได้จำคุกก็จำคุกเจ้าหน้าที่ทักษิณก็ต้องกลับไปติดคุกอีกรอบหนึ่งส่วนจะติดคุกกี่ปีกี่เดือนนะครับก็อยู่ที่ศาล เพราะศาลกระทำการในพระปรมพิไทย นะครับสามารถที่จะดำเนินการได้ในกรอบของกฎหมายนะครับซึ่งอยู่ที่ศาลศาลจะใช้มาตราไหนแต่ที่แน่ละเมิดอำนาจศาลศาลจำคุกได้ไม่เกิน6 เดือน นะครับเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ไหมทักษิณจะไปติดคุกอีกรอบหนึ่งถึงขั้น8 ปีนั่นหมายความว่าก็อยู่ที่ศาลศาลจะพิจารณาอย่างไรเพราะเป็นอำนาจของศาลที่กระทำการในพระปรมาภิไธยที่จะดำเนินการได้ในกรอบของกฎหมายนะครับซึ่งอยู่ที่ศาลศาลจะใช้มาตราไหนแต่ที่แน่ละเมิดอำนาจศาลศาลจำคุกได้ไม่เกิน6 เดือน นะครับเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ไหมทักษิณจะไปติดคุกอีกรอบหนึ่งถึงขั้น8 ปีนั่นหมายความว่าก็อยู่ที่ศาลศาลจะพิจารณาอย่างไรเพราะเป็นอำนาจของศาลที่กระทำการในพระปรมาภิไธยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ